สวัสดีครับ Bee Gun and Bomb วันนี้ผมจะมารีวิวการถอดประกอบปืนยาวขนาดจุดสองคานเหวี่ยงให้ดูกัน ปืนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้า Winchester Model เก้าสี่สองสอง เอ็ม ขนาดจุดสองสองแมกนัม ซึ่งเป็นปืนที่ผมชอบมากกระบอกหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้า Winchester จุดสองแมกนัมกระบอกนี้สามารถยิงลูกกระสุนขนาดจุดสอง แอล อาร์ ได้ นะ อ่ะ ก่อนอื่นจะพูดถึงการทำงานของปืนแล้วก็การถอดประกอบจะมาพูดถึงกระสุนก่อน อย่างที่ทราบกันนะครับว่าจุดสอง แอล อาร์ กับจุดสองสองแมกนัมแม้จะเป็นจุดสองเท่ากัน แต่ก็มีขนาดที่ต่างกัน นั่นคือหัวกระสุนเนี่ย ใกล้เคียงกัน แต่ปลอกกระสุนเนี่ยจะมีความยาว มากกว่ากันนะจุดสองแมกนัม ฝั่งนี้จุดสอง แอล อาร์ คือลูกนี้ จุดสอง แอล อาร์ เนี่ยนอกจากจะมีปลอกที่สั้นกว่าแล้วยังมีมิติของความใหญ่ของปลอกเนี่ย น้อยกว่านะครับ เล็กกว่านั้นเอง อ่ะหลังจากยิงมาแล้วผลเป็นยังไง <coughs> ผลก็คือ จุดสอง แอล อาร์ นะครับ ปลอกจะบวม จะขยายออกมาจากการถูกผลักของดินในกระสุน นะดินปืนในกระสุนตอนเวลาขยายตัวตอนที่เขาจุดระเบิด จะบวมมาได้ถึงประมาณเจ้าปลอกของจุดสองแมกนัมแล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นนะ ไม่มีการปิแตก นะครับ ยิงได้นะครับ แก้ขัดได้ แต่ไม่ได้บอกว่าวิถีกระสุนเขาจะดีเป๊ะๆเหมือนจุดสองสองแมกนัมนะ เพราะมันปืนมันถูกออกแบบมาใช้คนละแบบ แต่ในระยะห้าสิบหลาเนี่ยผมยิงโดนลูกแตงโมนะ อาอาจจะไม่โดนกึ่งกลางเป้า ก็ต้องเล็งเผื่อเอาหน่อย แล้วแต่ว่าคุณใช้กระสุน ยี่ห้อไหน นะทำไมถึงใช้กันด้วยกันได้ แล้วก็ผมจะพูดถึงการทำงานของปืนให้ดูก่อนนะ เจ้าปืน คานเหวี่ยงเนี่ยจะมีจะมีระบบการทำงานที่ไม่เหมือนใคร ก็คือว่าเราจะบรรจุกระสุนจากปลอก เอ่อ จาก ผิดจุดนะ บรรจุกระสุนจากหลอดบรรจุ เข้าไปในรังเพลิงเนี่ย ตอนที่เราสาวคานเหวี่ยงนะครับ เนี่ย เคลียร์ผมเคลียร์ปืนไปแล้วนะ อ่า อันนี้เพื่อความมั่นใจเนาะ เพราะเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน เราก็ต้องทำตามขั้นตอนเดิม คือถอดกระสุนออกไป ถอดหลอดแม็ก ถอดหลอดแมกกาซีนออกไป แล้วก็ สาวคันเหวี่ยงสองสามครั้ง แล้วดูในรังเพลิงไม่มีกระสุนอยู่ โอเค ปืนปลอดภัย อืม อ่ะ มาคุยกันต่อ หลักการทำงานก็คือเวลาเราบรรจุกระสุนลงไปในหลอดแล้ว ตอนที่เราสาวโจมมือเนี่ย กลไกมันทำงานปลอกตัวนี้มันจะมีอยู่สองอัน จะคีบกระสุนออกมาจากคานเหวี่ยง นะครับ คีบออกมาลักษณะอย่างเงี้ย คีบออกมา แล้วพอเราผลักเข้าไปมันก็จะกระดกมีตัวตัวเนี้ยตัวเล็กๆเนี่ยอาจกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ มันจะช่วยกระดกเป็นแกนเล็กๆอ่ะผลักกระสุนเนี่ยให้เงยขึ้น แล้วพอดัน ลูกเลื่อนไปข้างหน้ากึ๊บ กระสุนก็จะถูกผลักป้อนเข้าไปในรังเพลิง หลักการเดียวกันเวลาดึงลูกเลื่อนมาเจ้าเจ้าตัวขอหลังปลอกเนี่ยมันก็จะคีบไว้อย่างมั่นคง ดึงมาจนถึงตัวเตะปลอกดีดออกไป ง่ายๆนะครับผมจะทำให้ดูเลย เห็นเห็นนี่แหละ ผมจะใส่ลงไปด้วย จุดสอง อ่ะแมกนัมก่อนเลยดีกว่าเพราะปืนมันถูกออกแบบมาใช้กับปืนแมกนัมผมเคยรีวิวไปแล้วคลิปหนึ่ง ยิงให้ดูได้ซ้ำ อ่ะโอเค ปิดหลอดเข้าไป แมกนัมนะครับตามด้วย แอล อาร์ อืมจากนั้น จากนั้นเราก็จะมาเสาโจมมือ แมกนัมป้อนเข้าไปละดีดแมกนัมออกมาปึ๊บออกไปแล้วนะ สุดแมกนัมทีนี้เสาจนมือกลับเข้าไป หน้าต่อไปต้องเป็น โอ อาร์ นะ อืมโอเค โอเคนะ คือการทำงานเนี่ย ใช้งานได้นะครับจุดสอง แอล อาร์ แมกนัมเรื่องการระบบ การขัดกร ปลดกระสุน อ่าไม่มีผลต่อตัวปืนอะไรเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าไปยิงเอา แอล อาร์ ไปยิงในแมกนัมแล้วปืนจะพังนะ ถ้าปืนสั้นเนี่ย เอ่อปลอกกระสุนเนี่ย หัวกระสุนแล้วก็โคนลำกล้องมันไม่ตรงกันอยู่แล้วเวลายิงไปมันก็เลยไปสัมผัสกับโคนลำกล้อง ไม่ดีถ้าอย่างปืนลูกโม่นะครับ แต่ถ้าเป็นปืนไอตัว ปืนคานเหวี่ยงจะไม่มีปัญหาอะไรปืนยาวเนี่ยเพราะว่า ลำกล้องกับรังเพลิงมันอยู่ตัวเดียวกันมันไม่ได้แยกกันอยู่เหมือนปืนสั้นลูกโม่ ทีนี้จะมารีวิวการถอดประกอบ โดยหลักการแล้วปืนคานเหวี่ยงขนาดจุดสองเนี่ยเขาจะมีวิธีการถอดประกอบที่คล้ายๆกัน นะครับเหมือนกันเลยแหละ โดยมากนะ แต่ก็จะมีบางตัวที่มันผิดแผกไปบางยี่ห้อนะ หลักการก็คือจะมีสกรูอยู่ตัวหนึ่งยึดโครงปืนแล้วก็พานท้ายเข้าไว้ด้วยกัน นะครับคือสกรูตัวนี้ สกรูตัวนี้จะสามารถใช้ด้วยเหรียญบาทไขก็ได้ ผมจะไขให้ดู นี่นะ แต่เพื่อความรวดเร็ว วันนี้ผมจะมาไขด้วยสกรูไลแบนนี่แหละไขควงแบนเนี่ย อืม อ่ะผมจะถอยให้ดูเลยนะ อืม นะครับ ถอดให้ดูเลย ถ้ากลัวไอ้ปืนจะเป็นรอยก็นี่เลยเหรียญบาท หมุนไป อันนี้มันคลายเกลียวมาแล้วนะ ทำให้ดูเฉยว่าทำได้ โอเค พอถอดออกมาแล้วปุ๊บ จะได้สกรูมาหนึ่งตัว วางไว้ตั้งไว้นอนไว้ ทำไงก็ได้ อ่ะ จากนั้นเราก็ ยกปืน ยกโครงปืนออกมา ไอ้ปืนขึ้นนะครับ ยกโครงปืนออกมา เท่านี้เอง เทชุดลูกเลื่อนออกมา เท่านี้นะครับ ก็ได้มาแล้วชิ้นส่วน ทั้งหมดชิ้นส่วนหลักๆก็จะมีอยู่สามชิ้น ลูกเลื่อนนะครับ ชุดร่างไก แล้วก็โครงปืนกับกระโจมมือ อ่ะ จากนั้น น็อตด้วยนะครับ เป็นสี่ชิ้น จากนั้นเจ้าตัวชุดลูกเลื่อนเนี่ย สามารถ ถอดออกได้เป็นสองชิ้น โดยการผลักปินล็อกเนี้ย ตัวเนี้ยออกไปทางด้านซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ผลักออกไป ผมจะถอดให้ดูเลย ดึงมาปุ๊บ ปินตัวนี้ แล้วก็จับแยกออก เห็นไหม ง่ายไหม เนี่ยครับ ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันจะแข็งแรงมาก เวลาที่มันดึงเจ้าตัว คีบกระสุนออกมาเนี่ย มันจะมั่นคง นี่นะกระสุนนะ จับมาด้วยตัวนี้ป้อน คีบปุ๊บ มันจะมั่นคงมาก มั่นคงมาก แมกนัม แอล อาร์ ก็ได้ มั่นคงมาก เห็นไหม โอเค ทีนี้ ถ้าสมมุติการทำความสะอาดแล้วก็จะเจ้าตัวเนี้ยฉีดสเปรย์แล้วก็ปัดด้วยแปรงนะครับ ตามซอกหลืบต่างๆ ตัวนี้ทำเช่นกันฉีดสเปรย์เข้าไป เอาแปรง เอาแปรงทองเหลืองหรือแปรงสีฟันเนี่ยแข็งๆหน่อย ปัดในโครงปืนให้เรียบร้อย แล้วก็เอาแส้ดึง นะ ไม่ว่าจะเป็นในหลอดกระสุน หรือในลำกล้องปืน อ่า ทีนี้มาพูดถึงการ เอ่อประกอบกันบ้าง วิธีการก็คือ เริ่มจากตัวนี้ก่อน หยิบออกมา เอาด้าน เข็มแทงปลายเข็มแทงชนวนนะครับ แล้วก็ขอล้างปอกเนี่ย ไปด้านซ้ายมือนะ เพราะผมถนัดขวา เอามือขวาเนี่ย จับเจ้าตัวนี้ไว้ วางไว้ในอุ้งมือ อันนี้เทคนิคผมนะ เอาเจ้าตัวเนี้ย ประกบกันไป เสียบเข้าไปปุ๊บ เล็งให้รูเนี่ยมันตรงกัน นะครับ ให้มองทะลุผ่าน แล้วก็เอาปิ้นเนี่ยเสียบเข้าไป โดยผมจะเอามือเนี่ย นิ้วกลางฝั่งขวามือเนี่ย มา มาปิดไว้ เสียบปิ้นเข้าไปปุ๊บ อ่า ได้ละ เราก็จับ โครงปืนเนี่ยเอาจงมือมา หงายขึ้น ถ้าจะเห็นร่องนี้เห็นไหม อันนี้ใส่เข้าไปในร่องที่ว่าเนี่ย เสียบเข้าไป ผลักเข้าไปให้สุดจนมันได้ยินเสียง อ่า เสียงแบบนี้นะ ผมทำเสียงเขาไม่ได้ <laughs> จากนั้น หยิบ ตัวนี้ขึ้นมา จะมีแง่อยู่ แง่นี้มันจะมาเกี่ยวกับข้างหน้าเนี่ย เห็นไหม ตรงร่องเนี่ย ใส่ลักษณะงัดอย่างนี้นะ นิดนะ มันจะใส่ยากหน่อย ออกแรงนิดนึง มันต้องเล็งหน่อยอ่ะ อืม วางไปปุ๊บ ผมทำไม่ถนัดนะ โอเค เท่านี้เองนะครับ จากนั้นก็เอาน็อตเนี่ย ใส่เข้าไป คุณจะใช้เหรียญบาทก็ได้ ทำไมผมต้องเอาเหรียญบาทมารีวิว เพราะว่า เอ่อ บางทีเราไปสนามเนี่ย เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไปไง แล้วปืนมีปัญหาหรือว่าเราอยากจะล้างปืนซะตรงนั้นเลย ดันลืมเอาไขควงไป ส่วนใหญ่สนามมันจะมีไขควงให้นะครับ แต่เขาจะมีไม่เกิน สองสาม อันนะ ถ้าคนเยอะๆเนี่ยเราต้องไปต่อคิวนะ อืม โอเค เพื่อความรวดเร็ว ใช้ไขควงเลย ง่ายดี แต่ใช้ไขควงนี่ต้องระวังนะครับ ต้องประคองเอามือเนี่ย ประคองหัวน็อตไว้ไม่ให้ไขควงมันเลื่อนออกไป เพราะว่าถ้ามันมันไปเลื่อนไปพลาดไปโดนโครงปืนมันจะเป็นรอย อืม โอเค ไม่ถนัดนะครับ ขันไปนะฮะ ผมจะไม่เอาแน่นมาก เอาเหรียญเนี่ยลองหมุนดูให้ตึงมือพอ แค่นี้ นะ เรียบร้อย สนิท ลองทดสอบเรื่องระบบการทำงาน เหนียวไกล โอเค จากนั้นก็ปิดหลอด จบแล้วครับ การถอดประกอบทำความสะอาด ในเบื้องต้นของปืน จุดสองสองคานเหวี่ยง นะฮะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ